อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ วันนี้วันคริสต์มาสก็ขอส่งความสุขให้พวกเราทุกคนทุกท่านนะครับ คริสต์มาส โอ้ นะ มันชัดเจน ตอนนี้มัน merge เรียกว่าหลอมรวม <laughs> melt รวมกันกับเทศกาลปีใหม่สากลนะครับ ก็ถือเป็นช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลอง ก็เขาน์ดาวน์ปีใหม่เริ่ม ณ บัดนี้ ก็ส่งความสุข ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ ขอให้พวกเราทุกท่านมีความสุขสมหวังในสิ่งที่ปรารถนานะครับ ทุกคนทุกท่าน เดินทางท่องเที่ยวปีใหม่ให้ปลอดภัย เที่ยวให้สนุกนะครับ เดี๋ยวไปชาร์จแบตกันให้เต็ม แต่ว่าพรุ่งนี้ยังมีฟุตบอลนะครับ Boxing Day เริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้เลย แต่เดี๋ยวก่อนเกมมาพบกัน สุขสันต์วันคริสต์มาสครับ มีสุขทุกคนวันนี้ สวัสดีครับ